ครับก็ สวัสดีชาวว่าวทุกท่านด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เอาว่าวสองห้องมาทดสอบ ตัวนี้เป็นสองห้องตัวเก่านะครับ ตั้งแต่ปีที่แล้ว แต่ว่าเปลี่ยนปีกใหม่นะครับ เพราะว่าปีกตัวเก่ามันหักนะครับ เดี๋ยวก็จะมาลองให้ดูนะครับ ลองปีกใหม่นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า มันจะขึ้นแบบไหนนะครับสำหรับ ปีกใหม่นะครับ เดี๋ยวรอลมแป๊บหนึ่งนะครับ ลมกำลังจะมาครับ ไป ไปแล้วครับ ตัวนี้เป็น ปีกขนาด 130 เซนติเมตรนะครับ อ้าว หางหลุดครับ เรียบร้อย ผูกหางไม่แน่นนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ เอาใหม่นะครับ ไปแล้วครับรอบนี้ ขึ้นไปแล้วครับ สนูเป็นสนูใบหวายนะครับ ให้เสียงดีนะครับตัวนี้ เป็นสนูใบ ขนาด 80 เซนติเมตรนะครับ ส่วนคันก็ 120 นะครับ 120 เซนติเมตรนะครับคัน วันนี้ก็ปล่อยไปแล้วนะครับ2ตัว สำหรับปีกใหม่ตัวนี้นะครับก็ ถือว่าโอเคนะครับขึ้นดี ขึ้นได้นะครับดันลมได้ ก็ ถือว่าสุดยอดนะครับตัวนี้เป็นปีกอ่อนนะครับแต่ว่า อยู่ลมแรงได้นะครับ ไม่เอียงไม่อะไรนะครับ ตรงอย่างเดียวนะครับตัวนี้ ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ กดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับ คลิปหน้าก็ไว้เจอกันใหม่ครับ ขอบคุณครับ